สวัสดีค่ะ ไลฟ์แป๊บเดียว ตัดหลินจือแล้ว นี่ ขาหลินจือ เราจะให้ดูเมื่อปีที่แล้วค่ะ ซากเดิม นี่คือซากเดิมของปีที่แล้ว เขาไม่มาเกิดที่เดิมเลยนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี่ สงสัยเขาตัด มันน่าจะเป็นของปีนี้ เพราะขายัง ยังเปียกๆอยู่เลย นี่ไงที่ตัดค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่คือดอก ดอกใหญ่ ยังสดอยู่ นี่ ใต้ดอกเป็นสีขาว เมื่อกี้ขาวจั๊วเลยนะ นี่ขา แล้วใต้ดอกเป็นสีขาว แต่อีกหน่อยจะไม่เป็นขาวอย่างนี้แล้ว อีกหน่อยจะเป็นสีหมองๆ เพราะว่า ทุกอย่างนะคะ พอตัดออกจากตอ อันนี้ยังสดๆอยู่นะคะ ดอกนี้ แต่ว่าไม่ตัด ต่อไปก็จะไปดูฝั่งนั้น ใส่ถุง ใส่ถุงเลย โอ้โห ดูสิ หอม หอม หอมมาก แล้วดูขา มีดถ้าไม่คมจริงนะ ตัดหลินจือไม่ได้นะคะ ดีจัง ไลฟ์สตรีมอยากได้ เมื่อกี้ฝนทำท่าจะตก ตอนนี้ แดดจ้าแล้ว จะไปดูฝั่งนั้น แต่ แต่ลงยากนะ เนี่ยค่ะ ลงไปยากเลยอะ่ะ ดูตอนนี้ดูซากหลินจือสิ หลายดอกเลย ตอน ตอนนี้เป็น เป็นตอมรกต <laughs> เป็นตอมรกต เป็นสีเขียว โอ้ย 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 เราจะไปยังไงเนี่ย ลอดท้องขอน นี่แหละค่ะ นี่แหละ คือการทำคลิปเก็บเห็ดแหละ โอ้โห นี่ น่าจะไปข้างหน้านั้นนะ โอ้ ตรงนี้ก็แฉะ สงสัยต้องปิดไลฟ์แล้ว อุ้ย โอ้ย ก้าวขา โอ้โห โอ้ ไปได้ ไปได้ นี่ ไปได้ แต่ไม่แน่ใจว่า StreamYard มันจะชัดไหม ปกติไม่ชัด ต้องข้ามขอน ข้ามขอนตรงนี้ เฮ้ย เอา โอ้ย โอ้ยเราจะไปข้ามตรงไหนเนี่ย โอ้ย เดิน เดินเดี่ยวๆ เดินเฉยๆ ก็ยังไม่ไหวแล้ว นี่เดินไลฟ์ด้วย เดี๋ยวก่อน อันนี้จะใช่หางไก่งวงไหม ดูก่อนนะคะ หางไก่งวงต้องไม่มีกลีบใต้ดอก ไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่ามันหนา ปกติหางไก่งวงจะออกมาช่วงเดือนตุลา ตรงไหนนะ น่าจะเป็น เดี๋ยวหาทางเดิน หาทาง หาทางเดินตรง ใช่ มองไปแล้วไม่มีเห็ด ต้องลงไปดู โอ้ จะถลาย จะถลาย <laughs> ดูดูดูเขาลง เขาชอบนะ มีความสุขนะ มี มีรากไม้ให้ยึด เอา อาศัยรากไม้ ยื่นไม้นั้นให้แม่หน่อย แม่กลัว มันถลายนะ ยื่นให้จับ จับไว้นะ จับไว้ แล้วไม่จับนะ เห็นไหม ไม่จับเท่ากับผลักให้แม่หล่น ต้องจับดึงไว้สิ ไปดูตรงนั้นถ้ามันไม่มีหลินจือ น้ำนี่สะอาดสะอาดค่ะ แต่ไม่มีปลา ไปดูซิว่าจะมีไหม ปีที่แล้วหลินจือดอกสวยมาก ไม่น่าจะมี ไม่ ไม่มีค่ะ ทั้งๆที่เขา เขาโรยสปอร์เต็ม สีน้ำตาลน่ะ เต็มเลยสปอร์ อ๋อ เขาไม่เกิดค่ะ ตอนนี้ไม่เกิดแม้แต่ดอกเดียว ปีที่แล้วอ่ะ ปีที่แล้วดอกใหญ่มากค่ะ อยู่บนนั้น ที่ตัดแล้ว อ๋อ มีมีดอกหนึ่ง นั่นไง มีดอกหนึ่ง โอ้เขาไม่เขาไม่เกิด ตรงจุดนั้นนะคะ สปอร์เยอะมากก็ไม่เกิด รอดูต่อไป เนี่ยค่ะ นี่ เป็นเห็ดหลินจือแดง นี่ ดูด้านนี้สิ มีไหม มีมี มีค่ะ แล้วก็มีที่กำลัง กำลังเป็นเหมือนกับเป็น เป็นนิ้วก้อยอ่ะ อันนั้นคือหลินจือนะคะ นั่นนะคะนั่น นั่น เดี๋ยวต้องปีนขึ้นไปแล้ว ก็ต้องไปตัด เดินยาก โอ้ สงสัยปีนขึ้นไม่ได้ ดินถล่มแน่ เนี่ยค่ะ ปีที่แล้ว นั่นไง เขามีมีอยู่สองดอก เนี่ยค่ะ ดินถล่มแน่ตรงเนี้ย ขึ้น อึ๊บ โอ้ เขาไม่เกิดจริงๆ นึกแล้วว่าเขาต้องไม่เกิด หลินจือจะไม่เกิดอยู่ที่เดิม ว้าย มันมีเห็ดด้วย เห็ดอะไรก็ไม่รู้ คล้ายๆ อุ้ยอุ้ย มีหลินจือสองดอกอยู่เนี่ย คล้ายๆ ฮะ คล้ายๆหูหนู เนี่ย เดี๋ยวตั้ง ตั้งโทรศัพท์ก่อน ไม่งั้นแล้ว ปีนขึ้นมาไม่ได้ค่ะ ตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะ เห็ดอะไรเนี่ย เดินไปตั้งตรงนั้น ตั้งตรงนี้ อุ้ย เห็นไหม ดินถล่ม ดินถล่ม ปีนยากจัง โอ้โห ปีนไม่ได้เลยอ่ะ ถัดไปอีกนิดนึง กลัวกล้องล้ม หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ได้แล้ว หยิบมีด โอ้ ที่เกิดเขาไม่เกิด บนนั้นน่ะ ถ้าเดินไปอีกแล้วก็เดินตรงไป มันจะมีอยู่ขอนหนึ่ง เห็ดดอกเบ้อเร่อเลย หมายถึงหลินจือนะคะ แต่ก็ไม่แน่ว่าปีนี้ ถ้าไม่เก็บช่วงนี้แล้วเห็ดหลินจือจะแก่ นี่ไง มาดูนี่ โอ้ย คงไม่ได้ตัดให้ดูแล้ว หามีดไม่เจอ นี่ไงคะ นี่ โอ้ย มีอยู่สามดอก นี่ หนึ่งดอก สองดอก แล้วก็ดอกที่สามอยู่ตรงนั้น ไม่ได้ตัดให้ดูนะคะ นี่คือหลินจือแดง โอ้ ฟ้ามาแล้ว หลินจือจะมีขาค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ไม่ได้ตัดให้ดูไว้รอชมในคลิปตัดเห็ดนะคะ ที่แน่ๆคือตรงที่เขาเคยเกิด เขาไม่เกิดอีก แต่นี่คือจุดใหม่ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ